จากดอกไม้แปลกพิสดารเราเดินทางมาที่สวนกล้วยเมืองแปดริ้ว สถานที่รวบรวมพันธุ์กล้วยล้ำค่าแปลกตาของคนไทย ที่อาจารย์เริงศักดิ์กลิ่นพยอม ประธานชมรมกล้วยแห่งประเทศไทย เป็นผู้เก็บรักษารวบรวมไว้มากกว่าครึ่งชีวิต
นี่ก็เป็นกล้วยหายากอีกชนิดหนึ่งก็เรียกว่ากล้วยนิ้วจระเข้ นะครับเป็นกล้วยพันธุ์เก่าแก่ของไทยเหมือนกันซึ่งก็ผลมันสวย แล้วรสชาติดี รสชาติทานสุกดีนะครับ คือเป็นปลูกไม้ประดับได้เพราะลูกมันแปลก แต่ก็ทานได้ด้วย
กล้วยลักษณะแปลกตามีสีออกแดงนี้คือกล้วยนิ้วนางรำที่น้อยคนนักจะเคยพบเห็น เพราะเป็นกล้วยหายากที่มีลักษณะของผลสวยงามเรียวงอนคล้ายนิ้วนางรำแถมยังมีสีแดงสวยสะดุดตา จึงสามารถเป็นได้ทั้งปลูกเพื่อประดับและรับประทานผลไปด้วย
อันนี้ก็เป็นกล้วยไทยอีกแบบหนึ่งกล้วยโบราณคือ หลายคนเข้าใจผมไม่ใช่กล้วยบ้านเราที่เป็นกล้วยบ้านเราเป็นกล้วยเก่าแก่เขาเรียกกล้วยงาช้างงาช้างนี่ส่วนใหญ่จะติดหวีเดียวเนี่ยบางทีก็มีลูกเดียวเคยได้ ใหญ่ที่เคยชั่งเอาไว้ที่ทำลายสถิติไว้มันประมาณลูกละกิโล โลกับ3.5 ขีดอ่ะ 1,350 กรัม ลูกต่อลูก หันมานิดนึงหันมาได้นี่ก็เป็นกล้วยเทพนมมาทำแบบเทพนมคือเหมือนโกมันนมมือ คนก็เรียกว่ากล้วยสาธุบางทีก็เรียกกล้วยเชล กล้วยหอยอะไรมันคล้ายๆหอยนะมันที่มันแปลกคือมันเป็นแฝดทั้งเครือกล้วยตัวเนี้ย คือผมเน้นเลยว่า มันต้องควรจะอนุรักษ์เอาไว้กล้วยตัวเนี้ย เพราะมันเคยสูญพันธุ์ไปทิ้งแล้ว ถ้าเราไปได้ที่เพชรบุรีมาที่ เขาย้อยเขาเรียกกล้วยน้ำว้าดำ ชมรมมี นโยบายมีวัตถุประสงค์ที่จะรวบรวม ทั่วประเทศเข้ามาเก็บเอาไว้ให้หมดเพราะผมถือว่าพันธุ์กล้วยพวกนี้มันเป็นสมบัติของประเทศของชาติ นะลูกหลานต้องได้กินได้เห็นกัน
ตื่นตากับพันไม้พิสดารตื่นใจกับกล้วยแปลกนานาพันธุ์ของไทย นี่คือส่วนหนึ่งของมหัศจรรย์พันไม้ไทย ที่คนไทยทุกคนควรภาคภูมิใจ